ทรงสนพระราชหฤทัยเป็นอย่างมากนะคะได้มีการนำปลานิลค่ะไปให้กับกรมประมงนะคะเพื่อที่จะไปเพาะพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนโดยเฉพาะชาวประมงนะคะได้ทำมาหากินกันค่ะรวมไปถึงการเพาะพันธุ์จนกลายเป็นปลาเศรษฐกิจนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นนี้กันกับรายงานพิเศษค่ะ
ปลานิลถือเป็นปลาน้ำจืดที่รู้จักกันแพร่หลาย นิยมเลี้ยงกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตเร็วและแข็งแรง ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี แพร่ขยายพันธุ์และวางไข่ได้ทั้งในบ่อ และแหล่งน้ำธรรมชาติ มีรสชาติดี นำมาประกอบอาหารได้หลายเมนู ทำให้ปัจจุบันเกษตรกรหันมาเลี้ยงปลานิลเป็นอาชีพกันจำนวนมาก นายปฐมแก้วยิ่งยงเกษตรกรอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมวัย สามสิบเก้า ปีเล่าว่าเมื่อ สิบหก ปีก่อนได้ผันตัวเองจากพนักงานบริษัทเอกชนมาทำเกษตรกรเลี้ยงกุ้งเชิงเดี่ยวเพราะช่วงนั้นกุ้งราคาสูงมากแต่เมื่อทำไปได้ไม่นานประสบภาวะขาดทุนขณะที่พื้นที่เลี้ยงกุ้งเสื่อมโทรมจึงได้น้อมนำแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ โดยใช้พื้นที่บ่อเลี้ยงกุ้งเดิมราวห้าไร่ปรับมาเลี้ยงปลานิลจิตรลดาสามและทำโรงเรือนเลี้ยงเป็ดไข่ข้างๆบ่อปลาเพื่อสร้างแพลงก์ตอนเป็นอาหารปลานิลทำให้ปัจจุบันเฉพาะการเลี้ยงปลานิลอย่างเดียวในระยะเวลา ห้า เดือนสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวครั้งละกว่า สามหมื่นห้าพัน บาทนอกจากนี้ยังมีรายได้จากการขายไข่เป็ดอีกวันละกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งผลให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้นกว่าช่วงเลี้ยงกุ้งเพียงอย่างเดียว
วันหนึ่งพอพอถึงตอนนั้นมาพอผมเริ่มทำเกษตรได้อายุ ประมาณสิบปีได้ครับสิบปีสิบกว่าปีเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วผมก็ มานั่งศึกษาดูว่าเอ๊ะเราเคยเลี้ยงกุ้งอย่างเดียวมาแล้วเลี้ยงปลาอย่างเดียวมาแล้วทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้เราไปไม่รอดบางปีเรามีกำไรบางปีทำไมเราถึงขาดทุน จะเป็นวนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้ ผมก็ได้มานึกถึง แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดูทางทีวีนะครับว่าให้ให้มีทฤษฎีของ เอ่อเกษตรผสมผสานและก็ทฤษฎีเกษตรพอเพียง ผมก็เลยเริ่มเริ่มก่อนนะครับเริ่มขั้นต้นตอนนั้น เอ่อเลี้ยงกุ้งไปอะไรไปก็เงินก็ไม่เหลือนะครับก็ค่อยๆเริ่มคิดจากการที่ว่าเราเริ่มเลี้ยงปลาไปก่อนพอได้ทุนจากปลามาแล้วก็ขยับขยายฟาร์มเราเรื่อยมาแล้วลดต้นทุนการผลิตลงไปเรื่อยๆนะครับ หาสายพันธุ์ปลาดีๆมาเลี้ยงซึ่งตอนนี้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือสายพันธุ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือจิตรลดาสามทุกวันนี้ผมก็เลี้ยงอยู่จิตรลดาสามนะครับ เอ่อแต่ยังบอกผมเนี่ยทุกวันนี้ผมเลี้ยงอยู่ประมาณผมได้อยู่ประมาณสักห้าตันได้ครับ ห้าตันเฉลี่ยตอนนี้ก็กิโลหนึ่งประมาณสามสิบห้าบาท นะครับต่อต่อต่อกิโลนะครับก็เท่ากับตันหนึ่งประมาณสามหมื่นห้าแล้วก็คูณห้าเข้าไปนะครับนั่นคือเราจับปลา ครั้งเดียวในระยะเวลาห้าเดือนนะครับ
ด้านนายสุภวัฒน์โกมลมานผู้อำนวยการกองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมประมงกล่าวว่านอกจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะทรงพระราชทานชื่อปลานิลว่าปลานิลพร้อมพระราชทานพันปลา หนึ่งหมื่น ตัวจากบ่อปลาสวนจิตรลดาให้กรมประมงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อให้นำไปเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ที่สถานีประมงในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศก่อนแจกจ่ายให้กับเกษตรกรแล้วพระองค์ยังทรงมีแนวพระราชดำริเพื่อพัฒนาเพาะเลี้ยงสายพันธุ์ปลานิลโดยทรงตระหนักถึงความสำคัญด้านการอนุรักษ์และการปรับปรุงพันธุ์จึงทรงมีพระราชดำริให้รักษาพันธุ์แท้ดั้งเดิมไว้กรมประมงจึงได้น้อมนำมาปรับปรุงพันธุ์โดยใช้ปลาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากสวนจิตรลดาเป็นหลักเพื่อควบคุมพันธุกรรมและได้คัดพันธุ์ปลานิลจิตรลดาแบบคัดเลือกภายในครอบครัวห้าชั่วอายุซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำกรมประมงสามารถปรับปรุงพันธุ์ได้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ในเรื่องปลานิลปลานิลนะครับซึ่งเป็นการ ปลานิลอันนั้นเราเรียกว่าปลานิลจิตรลดาหนึ่งนะครับซึ่งกรมประมงได้พัฒนาสายพันธุ์มา จิตรลดาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถามว่าทำไมต้องพัฒนาสายพันธุ์นะครับเพราะว่าเนื่องจากเราพัฒนา เพื่อให้มีการเจริญเติบโตได้เร็วนะครับเนื้อเยอะนะครับหัวเล็กเนื้อเยอะนะครับซึ่ง เราพัฒนาถึงจิตรลดาสี่ส่วนสอง สามเนี่ย เรายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับโดยการ ศึกษาว่าจริงๆเนื่องจากว่าปลานิลกับปลาหมอเทศเป็นปลาที่อยู่ครอบครัวเดียวกันนะครับสามารถออกลูกด้วยตัวเองได้ในลักษณะตัวเมียอมไข่แล้วก็พอมีลูกอ่อนเขาก็จะคายออกมานะครับเพราะฉะนั้น การควบคุมปริมาณต่างๆการทำให้เขามีอาจารย์เจริญเติบโตที่ดีนะครับมีอัตรารอดที่ดีจึงเป็นความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงได้มีการเจริญเติบโตที่อัตรารอดสูงนะครับตรงนี้นะครับ
ด้วยพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันยาวไกลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีต่อปลานิลว่าจะสามารถเอื้อประโยชน์ต่อประสบกนิกรของพระองค์ได้อย่างมหาศาลปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่เลี้ยงปลานิลกว่า สี่แสน ไร่มีฟาร์มเลี้ยงปลานิลรวมกว่า สองแสนแปดหมื่น แห่งสร้างผลผลิตรวม สองแสนสองหมื่น ตันต่อปีคิดเป็นมูลค่านับแสนล้านบาทจากจุดเริ่มต้นที่ทรงทดลองเลี้ยงเพียง ห้าสิบ ตัว ปัจจุบันประชาชนมีรายได้และมีกินมีใช้กลายเป็นปลาเศรษฐกิจสร้างงานให้คนไทยนับล้านและเป็นโปรตีนราคาถูกให้ประสบกนิกรทั่วประเทศของพระองค์ได้บริโภค ทีมข่าวรายการเศรษฐกิจ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน